10 ปกอัลบั้มที่ดูแล้วออกแบบไม่เข้าท่าไปติดตามชมได้เลยครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับผม ป้อม Metal Ear วันนี้ผมจะมานำเสนอ 10 ปกอัลบั้ม แนวเพลง Hard Rock Heavy Metal นะครับ ที่ผมรู้สึกว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างแย่ ไม่น่าสนใจและก็ไม่ลงทุนเอาซะเลย คอยติดตามชมต่อไปครับ สำหรับอันดับที่ 10 นะครับ ก็เริ่มด้วยแผ่นนี้เลย
We'll play for food.
ก็คือ George Lynch นะครับมือกีตาร์ของวง Dokken แต่มาออกงานเดี่ยวนะครับ เป็นงานเดี่ยวชุดที่ 2 ในปี 2000 นะครับ ดูหน้าปกซะก่อนนะครับ เป็นสมเหมาเล่นกีตาร์รองเท้าก็ไม่ใส่ ขอทานนะครับ ตัวฟอนต์อะไรก็เขียนเอาปากกามันขีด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  น่าเกลียดน่าเกลียดนะครับ แต่เพลงในอัลบั้มนี้เป็นการ cover เพลงวงดังๆทั้งนั้นนะครับ เช่น Mr. Crowley เงี้ย ของ Ozzy Osbourne นะครับ He's a Woman She's a Man ของ Scorpions นะครับ Billion Dollar Babies นะครับ Alice Cooper นะครับ Panama ของ Van Halen นะครับ เพลงดีๆทั้งนั้นนะครับ แต่ดูปกซะก่อน แย่เอามากๆเลย ต่อกันเลยครับลำดับที่ 9 นี่เลยครับ ของวง Def Leppard นะครับ ชุด X
แม่ออกแบบมาง่ายจริง แปรงปุบปุบเป็นรูป X นะครับ
อันนี้เป็นงานลำดับที่ 8 นะครับ ในปี 2002 นะครับ ก็เพลงแนวเพลงก็จะเปลี่ยนจากแนวเดิมๆที่เป็น hard rock นะครับ Metal นะครับ ก็มาออกไปทางป๊อปซะเลยชุดนี้นะครับ ฟังได้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรน่า โดดเด่นมากนะครับสำหรับชุดนี้ ปกก็มาอย่างนี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ มาต่อกันที่ลำดับที่ 8 เลยนะครับอัลบั้มนี้เลยครับ นี่นะครับ ดำปีมองอะไรแทบไม่เห็นนะครับ Metallica The Black Album นะครับ ปกดำนะครับ
ดำปีโลโก้ก็แทบจะมองไม่เห็นนะครับ งูสปริงตรงนี้ก็ต้องพลิกไปพลิกมาถึงจะพอมองเห็นนะครับ
แต่เป็นอัลบั้มลำดับที่ 5 ในปี 1991 นะครับ เพลงนี่ ฮิตติดหูแทบทั้งนั้นเลยนะครับ
Enter Sandman นะครับ Sad but True นะครับ The Unforgiven Wherever I May Roam นะครับ Nothing Else Matters นะครับ
เจ๋งๆทั้งนั้นเพลงติดหูทั้งนั้นนะครับ แต่ปกนี่แม่ ดำปื้อเลยครับ มาต่อกันที่ลำดับที่ 7 นะครับ ดำๆอีกเหมือนกัน Alcatraz นะครับ Disturbing the Peace นะครับ งานลำดับที่ 2 ของ นักร้องนำ Graham Bonnet นะครับ ในปี 1985 นะครับ ชุดนี้ได้มือกีตาร์ใหม่มาด้วยนะครับ Steve Vai นะครับ มาแทน Yngwie นะครับ ลำดับที่ 2 ลำดับที่ 1 นี่ดังเปรี้ยงปร้างนะครับอัลบั้มที่ 1 ดูเขาทำปกสิครับดำปื้อเลยครับ อะไรแบบนี้นะครับ งานดีนะครับ แต่ เนี่ยครับก็มีแค่โลโก้ให้เห็นแค่นี้ มากันที่ลำดับที่ 6 นะครับ กับอัลบั้มของ Cinderella นะครับ Long Cold Winter นะครับ อัลบั้มที่ 2 ในปี 1988 นะครับ อัลบั้มแรกนี่ดังสุดขีดนะครับ มาอัลบั้มที่ 2 ดูเขาทำนะครับ Long Cold Winter หน้าหนาว ขาวหิมะก็ขาวจ้วกไปเลยอย่างนี้นะครับ แจ๋วจริงๆ ชุดนี้นะครับ มีเพลงดัง Don't Know What You Got Till It's Gone ชอบมากครับเพลงนี้ ดูปกแม่ขาวสะอาดจริงๆ ไม่คิดเลยเลย มาต่อกันที่ลำดับที่ 5 นะครับ นี่แหละครับ วง Helloween ชุด Chameleon นะครับ ออกในปี 1993 นะครับ เป็นอัลบั้มที่ 5 นะครับ แม่ กิ้งก่าเปลี่ยนสี ก็แล้วสีมาป้ายๆซะสีสีนะครับ พื้นขาวจบง่ายดีจังเลยนะครับ เยี่ยมนะครับ ชุดนี้เป็นอัลบั้มสุดท้ายของนักร้องนำไมเคิลคิสเก้นะครับ ก่อนที่ชุดต่อไปก็จะเปลี่ยนนักร้องนะครับ งานนี้ก็อยู่ในยุคที่เริ่ม ไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับ ยอดขายค่อนข้างตกต่ำนะครับทำปกอย่างนี้มาก็จบเลยครับ จบกันปกแบบนี้ไม่น่าสนใจเอาเลย มาต่อกันที่อันดับ 4 นะครับ วงนี้นะครับ Kingdom Come นะครับ ชุด In Your Face นะครับ เป็นอัลบั้มที่ 2 ในปี 1989 นะครับ ง่ายจังเอาลำโพงมาสักดอกหนึ่งแล้วก็ถ่ายเลยจบนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับ แต่งานดีนะครับวง Kingdom Come นะครับ ชุดแรกนี่ก็ประสบความสำเร็จปกอัลบั้มชุดแรกนี่ก็สวยงามนะครับพอมาชุดนี้ง่ายจัดเลยครับ ต่อกันที่ลำดับที่ 3 นะครับ นี่นะครับ วง Van Halen ชุด Diver Down นะครับ อัลบั้มที่ 5 นะครับในปี 1982 นะครับ งานนี้ก็มีเพลงดีๆนะครับ
แต่ปกดูซะก่อนนึกอะไรไม่ออกก็สองสีมาคาดกันจบ <laughs>
ชื่ออัลบั้มกับหัวอีกนะครับ ก็เพลง Oh Pretty Woman นะครับของ Roy Orbison นะครับ เอามา cover ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ อัลบั้มนี้ มาต่อกันที่ลำดับที่ 2 นะครับ นี่นะครับ Michael Schenker Group นะครับ MSG กับงานชุด Written in the Sand นะครับ ในปี 1996 นะครับ เป็นงานอัลบั้มที่ 8 นะครับ หลังจากประสบความสำเร็จในยุคต้นนะครับ แล้วก็ไปอยู่กับ UFO ก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ตรงนี้ แต่ดูเขาทำปกสิครับ แม่มันน่าสนใจจริงๆนะครับ โลโก้นี่ก็ไม่ค่อยลงตัวนะครับ ดู กระจัดกระจายนะครับ ดู แย่ครับ ผมว่าแย่สำหรับวงระดับนี้นะครับ มาจบกันที่ลำดับที่ 1 นะครับ นี่แหละครับ วงนี้นะครับ AC/DC นะครับ ชุด Flick of the Switch นะครับ งานลำดับที่ 8 นะครับ ในปี 1983 นะครับ ดูเขาทำปก ดูเขาทำปก เหมือนงานปกที่ยังเขียนไม่เสร็จนะครับ เอาดินสอมาล่างๆ ดูตัวเบรกเกอร์สวิตช์นะครับ ใช้เขียนเส้นไม่กี่เส้น ดูคอกีตาร์ผอมแห้ง แรงน้อยนะครับ ช่วงนี้เป็นยุคที่ AC/DC ประสบความสำเร็จ แต่พอมาชุดนี้ก็เริ่มจะขาลงอีกแล้วนะครับ ก็แน่นอนดูปกซะก่อน ไม่ลงก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ โอเคครับ
อย่าซีเรียสนะครับเพื่อนๆ
เป็นยังไงบ้างครับใน 10 ลำดับมีตรงกับใจเพื่อนๆบ้างไหมครับผม